ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
อันนี้สีนี่สีอันนี้ นี่นี่สีขาวนี่สีแดง
สีขาวกับสีแดง
นี่ ขาวกับสีเหลืองนะ
ปิดโรงเรียนแล้วบ่ครู่ครู่ครู่ปิดเทอมแล้วบ่
ใช่
ครู่ปิดเทอมแล้ว
คุณ คุณต้องคุณครูปวดที่
โอ้
คุณครูนอนแล้ว
อืม
ป้าคุณครูมันใจแล้ว
อยากกินไก่ทอดไหม
อืม
ไม่
เอาไปสั่งเขามากินได้เนี่ยสั่งอยู่
กินค่ะ
กินก๋วยจั๊บไปกินอะไร
กินค่ะ กินค่ะ
กิน กินก๋วยจั๊บ
กินก๋วยจั๊บ
กินอะไร กินก๋วยจั๊บ
ไปจั๊บ
เงี้ยเงี้ยถึง
ลูกกัด
อย่าท่าเด้อ
ก็ไม่หนูไปไกลไปไกลไปไกลตู้ ไปไกลตู้
เดี๋ยวตาถามไปยังอุดรไปยังอุดร
ไม่นอน
ไปนอน เห็นเห็นไผแน่ เห็นไผแน่ไปอุดร
พ่อ
เห็นใครอีก
พ่อ
เห็นยาจันบ่
ไม่เห็นเลย
ว่า พี่จะบ่เห็นยาจันตัวยาจัน
เอ๊ะทำไมอยู่ตรงไหนอ่ะ
ยาจันไหนเงินบ่ ปูหลอดไหนเงินบ่
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ว้าทำไมไม่ให้นาริตาวะ
ทำไมสงสัยกลับบ้านเลย
ไปกลับบ้านเลย
จะกลับบ้าน
<laughs> จะกลับบ้าน ตัวเขียวนอนมันตื่นเสามันนอนเหรอ
มันว่าหนูอยู่บ้านแล้วไง
มาแล้วไงอยู่บ่
โอ๊ย ดูนะคุณมันจื้อไหม
โอ้ เอฟ ซี บ่เห็นมั้งหัน หันหน้าเลย เอฟ ซี เนี่ย
ป้าเอาเงินนะ
หันหันหน้ากัน
เนี่ยรู้จะถึงถึงดูที่ถึงถึงเลย
เนี่ย มามามากินน้ำหน่อย
ไง
ครับเดี๋ยวขึ้นมา
ไม่เอา
มาจะมือ
ไม่ใช่แค่
โอ้ยบ่ป้อนกันเว้ย บ่ป้อนกันเลยเว้ย โอ้แสบแสบคักบ่ขนมมันนะโอ้มันยังเดินบ่ขาด ลงเทียบจะเหมือนหรอ
หนูก็ว่าหนูไม่กลัว
ไม่กลัวไปกรุงเทพกี่วัน
อืม
คือว่าจะไปเที่ยวสวนสัตว์ก็บ่ไป
ไม่ไป
ทำไมไม่ไป
มันร้อน
มันร้อน มันร้อนใช่ไหม บอก เอฟ ซี คนเลยก็แชร์ตาได้ไหม กดแชร์ให้ตาหนูด้วยบ้างเห็นไหม ไป กดแชร์ให้ตาก้าหน่อยนะคะมาต่อหมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ว
เบิดแล้วมันหน่อยเนาะ มันหน่อยก็เบิดเนี่ย
กินหมดแล้ว
หมดแล้วไปซื้อไหม
เอาก๋วยจั๊บมาบอก
ก็หนูก็หนู เดี๋ยวน้ำหนูหนูจะอาบแล้วไง
เบิดแล้วก็ซื้อไหมเว้ยทำยังไง
มันไม่อะไร ไม่ขาย
ให้ตาว่าอะไร
เอาตอนไม่กินอยู่ค่ะ
ฮะ
จะกิน
วาดรูปไหม
เอายังอยู่อ่ะ
บอก
หนูเอาวาดรูปมานะ
สัญลักษณ์บอก สัญลักษณ์สัญลักษณ์เอามาวาดรูปมา เอาวาดรูปมารูปวาดรูปเร็ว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 
กินแล้ว มาแล้ว
มาแล้วมามาวาดรูป
เคเราจะเอานี้ไปด้วย
ไปด้วย
เอาควาย
เอากาแฟอยู่อ่ะ
ตา
เลย
ตาจะวาดรูป
บ่เอา
ฮะ
ว่าได้สีดำมาได้
กาแฟ
บอบอห้องเอาดอก
เอาสีดำมาได้ แก
ที่เอาที่เอาหรอกนะมันสอบนะเพื่อเรียกเยอะ
เอามาว่าว่าดูที
แล้วกาแฟอะไรก็ได้เอา
ว่า
เดี๋ยวจะนอนกินข้าวไปกินข้าวไปกินกาแฟ
เอากินกาแฟกินแกหนูก็กิน
ตาก้านยังไม่กินข้าวเลย
คนนะป้าหนูหนูกินนมหูนะ
เพิ่งมาจากอำเภอ
เพราะหนูยังไม่กินโกโก้เลยยังไม่ดิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่มีผู้ใหญ่เลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบาทลูก
เฮ้ยลืม
อู้น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย <coughs>
ตอนนี้
เดี๋ยวล่ะ
ตกเครื่องบินแล้ว
<laughs>
ตกเครื่องบินอีก
โอ้ยผมเนี่ยผมบ่มัดไว้
แล้วทำของผู้ชาย
<laughs> ผมผู้ชาย
ของผู้ชายก็เป็นแบบนี้ล่ะ
เออผมผู้ชายผมผู้ชาย ผมผู้ชายก็เป็นอย่างนี้แหละนี่
นี่ไง
<coughs> ผมผู้หญิงก็เป็นอย่างนี้แหละนี่ผมผู้หญิง
อันนี้ผู้หญิงนี่
ผู้หญิงใส่กระโปรงใส่กระโปรง
ถ้าหนูใส่ยังไง
อืม มื่อนี้ มื่อนี้อันว่าท่านนี่ผมมาหาเลยบอกเขาไปโรงเรียนบ่บอก
ใช่
อ๋อเสียหมดเลย
ว่า มีผมมาหาหรอบอกสองมาเนี่ย
จะไม่มา
ยังไม่มาใช่ไหมโอ้ดีสบายเล่นคนเดียวสบายเลยเนาะ อืม สบาย
น้องพี่น้องเขียว
เล่นกับน้องเกียวดีแล้วเล่นไปเล่นมาก็ไปหอมแก้มน้องเลยแม่นปะ
หอมแก้ม
หอมแก้มโตเกียวเลย
เจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บทำให้หน่อย
โตเกียวน่ารัก
ทำไมรูปให้หน่อยรูปอ่ะ
โตเกียวน่ารัก
รูปเป็ด
เดี๋ยวได้
รูปเป็ด
ลูกเป็ด ลูกเป็ดเป็ดกับใครนะครับเป็ดเลยเฮ็ดหัวเป็ดสีตัวหัวเป็ดนี่
หัวเลย
อันนี้ก็ซบเป็ดนี่ อันอันนี้ก็โตเป็ด
อันนี้ อ่ะ อันนี้ตาหนูหนู เอาสีดำมันได้เอาสีดำมา
สีดำใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ใช่ใช่ใช่ สีดำใช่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 ว่าตาบาดหูเป็นหูเป็นเลยบาด มันบ่ได้เห็นบอกมันหักอืมมันบอก
เอาเอาสีนี้ได้ก็ได้
มันหัก เออ เออตัวนี้ได้ตัวนี้ได้
มันไม่หักเลย
อืม เอาหักอีกล่ะ โอ้ย แหลมไหมแหลมไหมเหม็นมาแหลมไหม มันหักมันหักออกเห็นไหม มันหักออกนาฬิตาสิบห้าวาดรูปพี่น้องระบายสีนะครับ
เออ
อืม
ได้ก่อนเหรอ
นาริตะเป้าดู
อันนี้ ไม่ไม่หักเลยอ่ะ
เอออันนี้บ่หักนี่เบิ้งอันนี้บ่หักนี่เบิ้งอันนี้บ่หักเบิ้งเขียนมากันบ่หัก เอาวาดหูหู หูหู เป็ดกะสิมานี้ขามัน
เอา
เป็ดหูเป็ดนี่เป็ดสองขานี่ เป็ดสองขาเอาใครจะวาดหน้ามากันเอาวาดบ้างเอานี่เอานี่จังไรนี่ เอานี่ละ อืม
ดึงขาเลย
โอ้ย
หาง
ไปแป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียว
พ่อจ๋า
จ้าลูก
ขึ้นขวานแล้วป้าหนูอยากขึ้นขวานจัง
เอาเดี๋ยวตอนเย็นลุงพาไปเล่นชิงช้าสวรรค์ค่ะลูกตอนเย็นนะคะ
หนูจะไปดูข้าวข้าวอะไร
ตอนเย็นลุงพาไปค่ะลูก
เล่นโทรศัพท์ด้วยเล่นทีวีด้วย
ค่ะ
เล่นโทรศัพท์ไปด้วย
ค่ะ
เล่นไลน์ไป
ค่ะ ไม่เอา ไม่เอา ต้องสั่งแล้วกินอยู่เด้อ อุ่นแล้วเหรอวะ
ได้ ได้
อ๋อจ้า
ตาก้าน ดู
อะไร อะไร
อู้หู
น้อง
เหยียบตู้ยาม
ไม่น้องสิตื่นเนี่ย
เป็นยังว่ายังก่อน
ต้องสั่งแล้วกินอยู่
จ้าสั่งไปโหลดเด้อมาส่ง
สั่งแล้ว
โอ้จ้าจ้าเดี๋ยวเอาไปมา
แล้วหนูไม่กลัวแล้ว
เอาปูอัดมาให้
เดี๋ยวมันเปียกเดี๋ยวมัน
โอ๊ย
นี่ข้างสิตื่นนี่ไม่ใช่มาน้ำสิลง
หัวเอ้ย อ๋อเดี๋ยวตาเอาสีก่อนนะ
สีก่อนหน้าเลย สีก่อนหน้าหันพี่น้องร้านไปเราดูเก่า
นี่ไงตา
เดี๋ยวตาสวัสดี เอฟ ซี ก่อน
นี่
เออเดี๋ยวตาสวัสดี เอฟ ซี สาก่อน
นี่ไงหนู
เออวาดเลยวาดเลยหลาให้หลาวาดเลย
มันหนูว่าเนี่ยหนูว่าไม่เป็น
ไม่เป็น วาดไม่เป็นนี่เด็กเป็นอยู่นี่
แล้วค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีคุณอุทัยเนียนไทยสงฆ์
ป้าขา
จ้า
เชียร์ให้แล้วเชียร์ให้แล้วเพิ่นว่าเชียร์ขอบคุณเด้อนะครับ
ตอนนี้มัน
เชียร์ให้ตาการกับหลานนะครับเรียนน้ำกันพี่น้อง
เดี๋ยว
ตาก้านเพิ่งกลับจากอำเภอนะครับ หรือวันสำคัญเนาะนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ
ทำมือคะ จะให้น้อง
สวัสดีคุณอุทัยเนียนไทยสงฆ์คนสวยมาแล้วค่ะนะครับ เพิ่นไปเที่ยวนะครับไปหันไล่มือเด้ไปเที่ยวแล้วไปงานซอยแม่บ่หึ ไปงานซอยแม่ไปหาเงินซอยแม่บ่เอ้ยบ่ ขี่ทั้งรถขี่ทั้งเครื่องบินบ่ หึ ตกเครื่องข้างข้างบาทนั่น
ค่ะ
ข้างมาถึงยังมาตกเครื่องมันวะ
ตกเครื่อง
ตกเครื่องบินมันวะ
แม่ตกเครื่องบินอีกแล้ว
เสียงเจ๋วเจ๋วน่ารักนาริตะกับตานะครับเรียนน้ำกันนะครับมัน เพิ่นบ่มีผู้ใดมาเล่นน้ำนะครับ มื้อนี้ เล่นกับตาสองคนนะครับ
อื้อหือ นักก็นักแบบนี้เนี่ย มันโคตรแบบ
กนกวันโตเกียวนอนบดจ้าแมนครับก็นอนอูนะครับ
ที่ตาที่ตามถูกแล้วลูก
เดี๋ยวไปช่วยน้องน้องสิตื่นน้องนอนซะก่อนมามาพี่มาพี่เฮา โตเกียวนอนนะครับพี่น้อง ให้ตากะเลน เล่นทุกอย่างเล่นทุกอย่างนะคะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้วันศุกร์นะพี่น้องเนาะ
หนูเป็นหนู
ศุกร์ที่สิบสามตุลาคมนะครับ
เอาไปด้วย
เอฟ ซี ถามนะครับว่าไรรับ
เอาเยอะเอาเยอะ
เงี้ยวได้ยัง
เอาเยอะ
ว่าข้างนั้นจ้ะ สร้างหลังนั้น
ไรรับสูงยิ่งคุณตาอายุกี่ปีแล้วค่ะห้าสิบหกแล้วนะครับ ห้าสิบกว่าพี่น้องเอ้ยนะครับอีก วันละปีก็จะได้รับ จะได้รับเงินเดือนจะได้รับเบี้ยเพิ่นเด้ น่าสมมือก็ได้รับเงินเดือนคือกันนะครับแต่ว่าอีกแค่สี่ปีเนี่ยจะได้รับเงินเดือนหน่อยเด้อบัดเนี่ย ช่วงนี้ถือว่ารับเงินเดือนหลายอยู่นะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ยามเช้า เห็นยังเนาะนาฬิตายเนาะ
ปีไปค่ะ คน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  คุณจะทำค่ะ เดี๋ยวต้อง ใส่ลงไปค่ะ
อืม
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะปุ๊บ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  แล้วค่ะ คุณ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 ได้ให้ทำแก ต้องใส่ ปลา ปลาล้าลงไปปลาลงไป แล้วก็คนคน คุณใส่ ไป คุณคุณคุณ คุณจะแซ่บนะคะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเมนูค่ะ
เมนูหยังล่ะ
เมนูข้าว
ได้เมนูหยัง
ข้าวไง
โอ้คือเป็นจะเสียบแต่บันไหม
ปลาก็ตัก
ปาดโทษปาดโทษ
เปรี้ยวไหมนะ เดี๋ยวดาตักนี่นะ
คือเป็นจะเสียบ
เปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยวดีใช่ไหม
มันแค่นั้นทำไม
มันเปรี้ยว
มันจะกินให้ดูว่ามันเปรี้ยวไหม
แล้วตาซีมให้ อู้อร่อยอร่อยอร่อยหอม หอมหอมหอมอร่อย
อร่อยมากเลยอ่ะ
นาริตาเป็นแม่ค้าดีเว้ย ทำของขายอร่อยจังเลย
อือหือ
ทำของขายอร่อยจังเลย
ยังยัง หอมอร่อย
อืม
อืมเดี๋ยว ก็อยาก
อืม
ควายมาด้วย
นี่ดินี่ตาว่าได้เลยโอ้นนเข้าปาก <laughs> สำลีเข้าปากกันเว้ย
ก็กระเป๋า
เช็ดออกเช็ดออกเช็ดออก เช็ดออกเช็ดออกเช็ดออก ตาไหนเป็นตามาไหนได้บ้านอ่านหนังสือไหนได้บ้าน
หนูมีได้เป็นตาหนูเลยอ่ะ
เอฟ ซี สุรินทร์ค่ะ
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
หนูติดตามทั้งบ้านเลยค่ะนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะที่แบบ เอฟ ซี ติดตาม ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามทุกคนในครอบครัวเลย บอสิเป็นของแม่แพรวของพ่อบิ๊กของปัดแจ๋ว ของนาริตุของตาก้าน ขอบคุณนะครับ
อันนี้ไม่ใช่ตุ๊กอันนี้นาปะ
ไงตาเนาะนาริตุเนาะ โอ้ตาโบผิดโอ้ตาจะออกหายจากปากว่านน ไม่ใช่นาริตุมันวะเป็นนาริตะ
มาเก็บอ่ะทำให้หน่อย
เดี๋ยวหามีตะเลียมาตาตาเล็บมือหายเด้อเล็บมือเงา นี่บ่ ตาเล็บมือเด้อนี่เสียโลกออกไปเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะสตาร์ทำใหม่นะคะ
ไปทำใหม่มาเร็ว
ต้องใส่มาคนเจ็บ
รุ่งเจริญของเก่าเจนิดซอยติกนะครับขอบคุณเด้อนะครับเจนิดซอยติก นะบ้านกระซิบติดกันพี่น้องนะครับ เป็นค่าของเก่านะครับมีรายได้ดีนะครับพี่น้องซื้อในราคาสูงพร้อมเด้
ค่ะ
นะครับ
ขายดีจ้า
เห็นเงี้ยหน่อยกับตาการบ่นาริตาสันว่า
ต้อง
<laughs> แม่นนะครับเห็นเงี้ยหน่อยล่ะ
ใส่
ขายของพร้อม
คุณนะคะ
ระบายสีน้ำ
ไปต้องใส่อันนี้ต้องไปต้องไปเลยค่ะคุณไปค่ะ
ความทรงจำไม่มีวันตายสวัสดีครับคุณตาน้องนาริตะ
คุณคุณ ใส่ปลาร้าไปเลยปลาร้า
ตาการนาริตาโตเจียวนะครับขอสวัสดี
ต่อไปก็
เอฟ ซี ทุกคนนะครับด้วยความคิดถึงนะครับ
ไม่เชิญมาแล้ว โชโซดา
สองมือที่ผ่านมาตาการบริไลส
โซดา
ดนะครับ
ไปต้องใส่ลงไปก่อน นี่
บ่มีช่องว่างพี่น้องเมื่อคืนกับเขาบ้านเขาบ้านเมื่อคืนนี่
นี่ต้อง
ห้าทุ่มนะครับพี่น้องเอ้ยห่อนบ้าน
ใส่แล้วเอา
ไปเฮ็ดงานหาเงินทางนอกนะครับ
เอาปลาร้าไปปลาร้าปลาร้า
เอฟ ซี น่านค่ะรักทุกคนครอบครัวแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
ใส่ ทุกคนทุกคน ฉันข้างกันเลยค่ะ
ขอบคุณหลายนะครับ สวัสดีครับอัมภัยนะครับเอฟ
ต้องใส่
ซี ครับคุณตานะครับขอบคุณครับ
บูรี่สตรอเบอรี่
นายธงชัยตาแจ้วสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
นายนาย
เอฟ ซี ทางอำเภอกุดข้าวปุ้นเนาะนะครับ
ชิวฟูชิวฟู
นาริตาพาเด็กให้หน่อยพี่น้องขายสิ่งขายของ
ค่ะ คุณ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 ข้าวกันเลยจ้า
เป็นเฮียนหน่อยขายสิ่งขายของ
เมนูมาแล้วค่ะ
อืม
เมนูมาแล้วจ้า
อืมมามานั่งพี่บ้าน
นี่ไงค่ะ
นั่งนั่งบ้านนั่งบ้าน
นี่ไงจะกินไหม
เดี๋ยวไปยังใส่ปากแล้วมันมันติดปากเด้อ มันติดปากมันสิมันต้องเอาไปใส่ เป็นสำลีไม่ต้องไปใส่เลย
หนูก็หนูเขาเช็ดก่อน
อืม ไม่ต้องเอาไปใส่เลย ยังบ่คัดผิวบ่ คัดผิวบ่
ไม่ออก
ครีมขาวมาคัดผิวที่ไหน
ไม่มีหนึ่งต้องค่ะ
ครีมขาวมาคัดผิว อืม
ถ้าไปค่ะ
<laughs> โอ้ยดังนี่กระดำมันข้างข้างกระดำมันโอ้ย ปวด ปวด
ใส่ ต้องค่ะของแม่แม่เลย ถ้าใส่ฝั่งสี
อ่ะ สำลีขาว ขาวเหมือนชุดตาก้านเลยมันบอกสีขาวบ่
ไม่ขาว
ขาวสะอาดปะ ฮะ ขาวสะอาดปะขาวสะอาดปะ
เลย เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ
ทำให้ดูทำให้ดู
ตาทำให้ดู
ตาทำไม่เป็น ไหนเห็นมอนเขาดังอะนนท์ <laughs> นุ่นเขาดัง <laughs> โอ้ เอ้า
ใครขยะเนี่ย
สิเจ้าสลากบ่เลย
ขลาดเลยเนี่ย
สิเจ้าสลากบ่
ต้องทำไม่เป็นเนี่ย
เจ้าสลากเกียร์ข้องบ่
ดูนะ
ดูแล้วดูแล้ว
ดูนะตาก้าน
ดู ดูแล้ว
ดู
ดู นะ
ชี้ก็ได้แล้ว
อืม
เราต้องใส่มือลงไปค่ะมือค่ะ
กำให้แน่นเลย กำให้แน่นเลยกำให้แน่นเลย
เดี๋ยวเราก็ตัดค่ะพี่
กำให้แน่นเลย
จะเอาให้ดูนะ
โอ้
นี่สองอ่ะ
อืมคือกำเบิด มือหน่อยคือกำได้ โอ้
ชอบมากเลยอ่ะ
เอาใส่ไป
ไป
ตัวเขียวตื่นแล้วตัวเขียวตื่นแล้วมื่นตาแล้ว ตัวเขียวมาแล้ว เอาตัวเขียวตัวเขียวตัวเขียวมื่นตาแล้ว
แค่เ
ตัวเขียวมื่นตาแล้วตัวเขียวมื่นตาแล้ว
บัวค่ะ
ปวดปวดปวดตัวเขียวมื่นตาแล้วตัวเขียวมื่นตาแล้ว
ค่ะ
ตัวเขียวมื่นตาแล้วตัวเขียวมื่นตาแล้ว
ไปด้วยค่ะ
โอ้ปืนตาเบาเมาแล้วมันตื่นแต่หึงสู
นี่ค่ะ
มันตื่นแต่หึงนี่มันน้อยๆเนี่ยฮะ
เผ็ดไหมคะ
ตื่นแต่หึงมันน้อยๆเนี่ยฮะ
เป็นแม่เลยค่ะเผ็ดเผ็ด กินเลย
กินไม่ได้
กินเลย
กินไม่ได้
เผ็ดนะ
กินไม่ได้มันสกปรกโอ้ยโอ้ยดีครับ เอามาขัดผิว ขัดให้ขาขาว ขัดให้ขาขาวเนาะ อืม ใส่ครีมเข้าไปก็ขัดให้มันขาว ขาจะได้ขาวขาว จะได้สวยๆกว่าเดิม เนาะแม่นบ่
แล้ว
เอาไปชุบ ชุบชุบเดี๋ยว
โอเคครับ
หวานเลยหวานเลยหวานเลย หวานดูหวานงามป่ะ
เอา
เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ตากับนาริตะนะครับ
เอา เอามันนาบาสีอ่ะ
นี่มีเดียวนี่อันนี้มันหักเอามีดมาแล้วไหม เอามีดมาแล้วไหม วันนี้ก็วันที่สิบสามวันสวรรคต ของนายหลวงรัชกาลที่เก้า <coughs> น้อยแหกข้อ นายหลวงเพิ่นสวรรคตวันที่สิบสามตุลาคมนะครับ <coughs> เจ็ดปีที่ผ่านมานะครับ มีเทพเกียรติเป็นมือเดียวกันกับนายหลวง มีเทพวันที่สิบสองตุลานะครับ เพิ่นเสียชีวิต จากพี่น้องจากลูกจากหลานที่สิบสองนะครับ
หนูต้องให้น้อง
คือเมื่อวานเนาะสมมติเปรียบเทียบนะครับพี่น้อง แต่ก็เป็นคนละปี นะครับ สี่ปีที่ผ่านมานะครับ
นี่เหรอ เป็นบ้องไฟแสนเหรอ
ในตาไปใส่นอในตาบ้านนอนอไปใส่นอ น้องนาริตาเล่นอะไรคะนะครับ เล่นซอสีก็เล่นสำลีพี่น้องมาไปใส่ละบาทโอ้ยคือไปไกลกันทำไมไปลีกันเราเว้ยผลไปหาป้าเจ้าแล้ว ปูนไปอยู่หัวบนนอนป้าเจ้าผลนะครับแบบที่นี่ รถสุขคนนะครับน้องตัวเจียวกำลังจะนอนเลยครับนะครับ นอนจนตื่นเลยพี่น้องนอนจนเตื่นมั้ง เห็นเป็นมื่นตาเลยจากนั้นตาก็ไปหอมหน่อยนั่นแหละมัน สิริวัลวรัตนาคุณตากับหลานมีความสุขแล้วจ้านะครับ ร้านนี้จานหันจักมือปุ๊ สี่ห้ามือผมตอนนั้นตาไป โตเกียวไปรับไปรับใหญ่มาแต่ขอนแก่นมาหอดเมื่อคืนนี่พี่น้อง
ช่วงนั้นก็ไปอีกบ่ไกลบ่
เมื่อได้เมื่อได้สิไปอีกบ้าน
ไปเที่ยวน้ำตกค่ะ
มาฟังเนี่ย
ไปเที่ยวน้ำตกค่ะ
วันไหนจะไป
วันที่สิบเก้าค่ะ
วันนี้
จะไปกี่วัน
สองวันค่ะ
สองวันก็มาใช่ไหม
ใช่
เมื่อตาไปนั่งบ่
เจ็บบุย
เมื่อตาไปนั่งบ่
ไม่
<laughs> ไม่อะเฮ้ยบ่ไปเราขี้ข้าน ตาขี้ข้านไปตา
ไปกับลุงดีกว่า
ตาไปตาขี้ข้านไปข้านขี่รถ นี่พาขี่เครื่องบินบ่เฮ้ย พาขี่เครื่องบินอยู่บ่
เจ็บ
เครื่องบินยังหอดไว้เนาะ แป๊บเดียวก็หอดแล้วกรุงเทพแม่นบ่ โตเกียวจะไปเที่ยวน้ำตกวันที่สิบเก้าจะไปอีกแล้ว คือน้ำมาฝากตาในเรื่องไปบ้านนี้เด้อ
เจ็บเจ็บบ้าต้องทำให้หน่อยมาเจ็บอ่ะ
เก็บใส่
พอไปเจ็บเข้าไปอย่างนี้หน่อยมันไม่สวยอ่ะ
โอ้ยมาเก็บมาเก็บดอก
ไปให้หน่อยภายเนี่ยเข้าไปนะ
นี่ใบให้หน่อยใส่อีกแล้ว ใส่อีกแล้วใบระบายให้หน่อย
เฮ้ยมันมาเจ็บ
ไหนล่ะ เก็บอะไรใส่หมอเก็บของไอ้เอฟซีเบิ้ง
นี่
นี่เบิ้ง พุทโธพุทโธพุทโธนะโมสามจบนะโม ปุมบรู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 คนโมโหมันเก็บเพียงเลย เพียง ไม่ตามมันไปนอนเนี่ยตามมันมองมอง
ตาก้าไปไหนตาก้านอนข้างบนหรอกบนหนูไม่เห็นตาก้าเลย
นอนข้างบน
ถ้าหนูไปนอนข้างล่างไง
เออนายตานอนข้างล่างเอ้า
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่เห็นตาก้าเลย
ทำไมนายตาไม่ไปขึ้นไปไหว้พระ
เพราะหนูหนูเหนื่อยหนูนอนไม่ได้
ไปเคาะตู้ให้มันห้องอยู่เลย เคาะตู้เงินทั้งนั้น ตู้เชฟ ตู้เชฟไม่มีตังค์
แล้วหนูก็ตาก้า ตอนเด็กๆใช่ไหมตาก้าขึ้นมาบนไม้หนูก็ไหว้พระเลย
อืม อืมโอ้ไหว้พระ
หนูจะเข้าคน บีบ
โอ้จำ
อะไรเสียงอะไร
จำได้จำได้หนูหนูขึ้นไปไหว้พระ
ทำได้ รู้สึกว่าหนูอ่ะแล้วป้าด่าเลย
อืม อืม
ตาก้าไปไหนไม่รู้
ใครด่า
ป้า
ป้าด่า <laughs> ป้าด่าตาก้าไปไหนไม่รู้ บอกโอ้
ป้าด่าอยู่ห้องนอนไหม
อืม
ตาก้าไม่อยู่หรอป้า
ตรงไหน
ตาก้าไปทำงานไหมก็หนูไม่เห็นตาก้าเลย
อืม โอ้ เขาจะ
ตาก้ามาอ่ะมาไปไหน
เขาจะพูดด้วย
แล้วตาก้าบอกว่าเอ้ามาไม่ไหน
อืม โอ้นายตาพูดเก่งจังเลย นายตาพูดเก่งจังเลยเนาะ
ตอนเด็กๆไงตาก็ต้องไปเลย
อืม
ตอนเด็กๆป้าก็ต้องไปป้าด่าหนูเลย
ป้าด่าหนูเลย
แต่สับป้าคือบันไดอ่ะป้าไม่กล้า
ป้าไม่ให้ไป
ป้าไม่ได้ไกล
ป้าไม่ให้ไปป้าด่าใช่ไหม ใช่
ป้าไม่ให้
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ